คำทำนายดวงชะตาวันที่ 2 ตุลาคม พศ 2568 วันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม พศ 2568 นี้ มิใช่เป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่ง ตามปฏิทิน หากแต่เป็นวาระแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ บนฟากฟ้า ตามหลักโหราศาสตร์ไทย เป็นวันที่ประตูแห่งโชคชะตา จะเปิดออกอย่างกว้างขวางที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี เหตุการณ์สำคัญนี้คือการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประธาน ฝ่ายสุภเคราะห์ เทพเจ้าแห่งปัญญา ความดีงาม โชคลาภ และความสำเร็จ เข้าสู่ตำแหน่งที่ทรงพลัง และเปี่ยมด้วยคุณูปการมากที่สุดในจักรราศี นั่นคือตำแหน่งมหาอุด ณ ราศีกรกฎ ตำแหน่งมหาอุดหรือมหาอุจจะ หรือการที่ดาวเคราะห์ ได้ตำแหน่งอันสูงส่งนี้ เปรียบได้กับการที่กษัตริย์ได้ประทับบนราชบัลลังก์ที่มั่นคงที่สุด พลังงานของดาวดวงนั้น จะแสดงอานุภาพในด้านบวกออกมาอย่างเต็มที่และสมบูรณ์แบบ ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุด จึงหมายถึงการแผ่ขยายอิทธิพลแห่งคุณธรรม สติปัญญา โอกาสอันดีงาม และความสำเร็จอย่างไพศาล เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่จะช่วยคุ้มครอง ป้องกันภัย บันดาลให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง และพลิกผันสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กลายเป็นดีได้อย่างน่าอัศจรรย์ การมาถึงของดาวพฤหัสบดีมหาอุดในครั้งนี้ จึงเป็นเสมือนการสั่นสะเทือนแห่งโชคชะตา ที่จะมอบโอกาสให้ผู้คนได้พลิกชีวิตจากวิกฤตสู่โอกาส จากความติดขัดสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม พรจากฟากฟ้านี้มีช่วงเวลาที่จำกัด การโคจรของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุดณราศีกรกฎ จะดำเนินไปเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพียงประมาณ 5 สัปดาห์ หรือราว 3 เดือนเศษเท่านั้น ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะเริ่มโคจรวิปริต หรือถอยหลังกลับสู่ราศีเมถุนอีกครั้งในช่วงปลายปี ช่วงเวลานับจากวันที่ 2 ตุลาคมนี้ไป จึงเปรียบได้กับหน้าต่างแห่งโอกาสทอง หรือ Golden Window of Opportunity ที่มีเวลาจำกัด เป็นช่วงเวลาที่เรียกร้องให้เราต้องมีความตระหนักรู้ เตรียมพร้อม และลงมือกระทำอย่างมีสติและเด็ดเดี่ยว เพื่อไขว่คว้าโอกาสอันประเสริฐนี้ไว้ให้ได้มากที่สุด นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการรอคอยโชคลาภอย่างเฉื่อยชา แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างสรรค์ และกำหนดอนาคตด้วยการกระทำที่สอดคล้องกับพลังงานอันยิ่งใหญ่ของดวงดาว ภาพรวมดวงชะตาประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม พศ 2568 ปฏิทินจันทรคติและข้อมูลทั่วไป วัน เดือน ปี วันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม พศ 2568 ปฏิทินจันทรคติ ตรงกับขึ้น 10 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสง การคำนวณนี้อ้างอิงจากข้อมูลที่ระบุว่า วันออกพรรษา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 จะเกิดขึ้นในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม พศ 2565 วันพระ วันนี้ไม่เป็นวันพระหรือวันธรรมสวนะ โดยวันพระถัดไปคือวันอังคารที่ 7 ตุลาคม พศ 2568 การโคจรของดวงดาวที่สำคัญและอิทธิพลโดยรวม หัวใจสำคัญของวันนี้ คือการที่ดาวพฤหัสบดี โคจรย้ายราศีจากราศีมิถุน ซึ่งเป็นธาตุลม เข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นธาตุน้ำ อย่างเป็นทางการ การเปลี่ยนแปลงนี้มีความหมายลึกซึ้งในทางโหราศาสตร์ เป็นการเปลี่ยนทางจากพลังงานแห่งความคิด การสื่อสาร และความไม่หยุดนิ่ง ไปสู่พลังงานแห่งอารมณ์ความรู้สึก ความเมตตา การดูแลเอาใจใส่ และการสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตและครอบครัว ราศีกรกฎเป็นบ้านของดาวจันทร์ ซึ่งเป็นธาตุน้ำ เมื่อดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดและเปี่ยมด้วยปัญญามาสถิตในเรือนนี้ จึงเกิดเป็นพลังแห่งปัญญาที่มาพร้อมกับความเมตตา การที่ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งมหาอุดณที่นี้จะส่งอิทธิพลให้เกิดบรรยากาศโดยรวมที่เต็มไปด้วยความหวัง การมองโลกในแง่ดี และโอกาสในการขยับขยายในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การงาน การเงิน หรือจิตวิญญาณ พลังของดาวพฤหัสบดี เปรียบเสมือนครูผู้ยิ่งใหญ่ หรือเทพเทวาผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ที่จะคอยชี้แนะแนวทาง ส่องสว่างให้เห็นทางออกของปัญหา และมอบพรแห่งความสำเร็จให้แก่ผู้ที่ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี นี่คือช่วงเวลาที่ความดีและความภาคเพียรที่เคยทำมาจะปรากฏผลตอบแทนอย่างเป็นรูปธรรม ฤกษ์งามยามดีและวันสำคัญ ความพิเศษของวันนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การโคจรของดาวพฤหัสบดีเท่านั้น แต่ยังประกอบด้วยองค์ประกอบมงคลอื่นๆ ที่มาบรรจบกันอย่างลงตัว ฤกษ์มงคล วันนี้ตรงกับวันราชาโชค หรือราชาโชค ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมความสำเร็จอย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกิจการที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ข้าราชการ หรือการมุ่งหวังในเกียรติยศชื่อเสียงและตำแหน่งหน้าที่การงาน วันสำคัญสากล วันนี้ตรงกับวันแห่งการไม่ใช้ความรุนแรงสากล ซึ่งเป็นวันที่ทั่วโลกต่างรณรงค์ให้เกิดการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี การมาบรรจบกันของสามองค์ประกอบนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสร้างสภาวะที่ทรงพลังและมีความหมายอย่างยิ่ง พลังมหาอุดของดาวพฤหัสบดี หรือปัญญาและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ได้รับการส่งเสริมจากฤกษ์ราชาโชค หรือราชาโชค ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมความสำเร็จอย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกิจการที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ข้าราชการ หรือการมุ่งหวังในเกียรติยศชื่อเสียงและตำแหน่งหน้าที่การงาน และในขณะเดียวกันก็ได้รับการชี้นำจากเจตนารมณ์ของวันแห่งการไม่ใช้ความรุนแรง สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่า ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนในวันนี้ จะเกิดขึ้นจากการกระทำที่ทรงพลัง แต่เปี่ยมด้วยความสง่างาม เป็นการใช้อำนาจและสติปัญญาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ผ่านการเจรจาต่อรองอย่างมีเมตตาธรรม การทูตและการประพฤติตนอย่างมีจริยธรรม ไม่ใช่การใช้กำลัง หรือความก้าวร้าวเพื่อเอาชนะ สำหรับวันสำคัญอื่น ๆ ของไทย ในวันที่ 2 ตุลาคม 2565 นี้ ไม่ได้มีวันหยุดราชการ หรือวันสำคัญทางประเพณีของไทยเป็นพิเศษ ข้อควรปฏิบัติและข้อควรละเว้นโดยรวม เพื่อให้สามารถรับพลังงานอันเป็นมงคลในวันนี้ได้อย่างเต็มที่ จึงมีข้อแนะนำในการปฏิบัติตนดังนี้ สิ่งที่ควรทำ เริ่มต้นโครงการสำคัญ โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา กฎหมาย ศาสนา การต่างประเทศหรือการวางแผนระยะยาวเพื่อการเติบโต เข้าหาผู้ใหญ่ เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งในการเข้าไปขอพร ขอคำปรึกษา หรือขออนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้บังคับบัญชา สร้างบุญกุศล การทำบุญตักบาตรสวดมนต์ปฏิบัติสมาธิภาวนา จะเป็นการปรับจูนเคลื่อนพลังงานของตนเอง ให้เข้ากับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของดาวพฤหัสบดี ให้อภัยและประนีประนอม ใช้พลังของวันนี้ในการแก้ไขความขัดแย้งเก่าๆ เจรจาต่อรองอย่างสันติวิธี และให้อภัยแก่ผู้ที่เคยสร้างความขุ่นข้องหมองใจ แสวงหาความรู้ เริ่มต้นศึกษาในศาสตร์แขนงใหม่ๆ หรือลงคอร์สเรียนเพื่อพัฒนาตนเอง สิ่งที่ไม่ควรทำ การทะเลาะเบาะแว้ง หลีกเลี่ยงการโต้เถียงในเรื่องเล็กน้อย หรือการใช้พฤติกรรมก้าวร้าวในการตัดสินปัญหา การกระทำด้วยความโลภ การตัดสินใจที่เกิดจากความโลภหรืออัตตาจะไม่ได้รับการส่งเสริมจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งคุณธรรม การแสดงความเย่อหยิ่ง ไม่ควรแสดงกิริยาที่แข็งกร้าวหรือขาดความเคารพต่อผู้มีอำนาจ หรือผู้มีอาวุโสกว่า การทุจริตไม่ควรใช้ทางลัดหรือวิธีการที่ไม่สุจริต เพราะผลเสียจะตามมาอย่างรวดเร็ว